เฮ้ฮัชชาอนุชา สวนศรีแสดงแล้วจ้า
แสดงแล้วจ้า
สลามาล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 า ตามตำรับเรียนรู้ว่าไอ้ครูก่อนขอยอกรขึ้นพนมก้มเกศา นอบคำนับกราบคุณครูที่บูชาเป็นตำราสืบสร้างตะปางบัน
Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา
องค์พระพิฆเนศวรชวนปราเท้าเทพเจ้าผู้ฉลาดเป็นอาถรรพ์ มีพระเศียรเป็นพุทธาปัญญาชาญปาฏิหาริย์ฤทธิ์ที่มีสี่กร
Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา
องค์กไลโกดนาเนื้อก็เรืองฤทธิ์ผู้ประดิษฐ์เพลงไว้ให้สั่งสอน พระประสบปัญญาทรงสร้างบทกลอนโคนละครฟ้อนรำเป็นตำรา
Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา
องค์พระเพชรรูกันผู้ชาญฤทธิ์ผู้ประดิษฐ์เพลงไว้ให้ศึกษา หรือสักขีติสีปีชวา รัมมนากลองโคนประโคนไทย
Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา
เดิมลิเกเฮฮามาจากแขก
เย้
เดิมลิเกเฮฮามาจากแขก
เย้
เป็นของแปลกให้มาแปลคิดแก้ไข มาเป็นศาสตร์เนื้อตัดสินเรือฟิลไทยแสดงที่ไล่ออกที่แรกแขกทุกทีอาเอเฮมาชมลิเกซีดี
ผมขอ กราบก้ม นามผมไก่แก้ว ส่งเสียง เจือยแจ้ว จดจ่อ อย่าพึ่งแนงนาย ไปไหนแล้วหนอ โปรดชม หน้าจอเธอจ๋า พระจอมกษัตริย์ ชัยสิงห์ เป็นจอมคิง เหนือคน ว่าใครมาซ่า พระก็ไม่สน พระไทยเปี่ยมล้น นักล่า เป็นองค์ประมุข ในยุคทมิฬ ทุกคน ได้ยิน ชายา
มีพระเมตตา นามสาวิตรี จอม ราชอารีทรงรัก มีลบไม่ลู ตั้งอยู่เป็นหลัก ประเสริฐยศศักดิ์ วงศา สว่างสวัย ดุจในสวรรค์ ชาวสายสุขสันต์เหมาะสม ในทุกวาระ ล้วนอภิรมย์ ประชาชื่นชม อิจฉา เพียบพร้อมผุดพอง ประดุจดังเพชรเคียงคู่ สมเด็จ บิดา
เจริญสุขเถอะ ราชธิดาของพ่อ
ไม่มีใครหือ เราชื่อขุนหาร เชิงรบ ชำนาญถนัด ฝีมืออัปเกต ประเภทรอบกัด ใครขวางกูฟัด ติดฟ้า ไม่คิดกังวล ชีพต้นจะวาย ก้าวขอ ถวาย ชีวา
ให้มันได้อย่างนี้สิ ราชธิดาของพ่อ พร้อมด้วย ทหารคู่พระไทย เป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้มีความสุขไหม
มีสิเพคะ ในเมื่อเสด็จพ่อน่ะเลี้ยงดูแลหม่อมฉันเป็นอย่างดี หม่อมฉันก็ต้องมีความสุขสิเพคะ
แต่ว่าไปแล้ว เจ้าน่ะบอกว่ามีความสุข พ่ออยากจะปรึกษาอะไรเจ้าสักนิดหนึ่ง ถ้าว่าไปแล้ว พ่อน่ะ เปรียบเสมือนผู้ชายคนหนึ่ง ในชนบท มีเมีย มีลูก เมียล้มตาย แต่ผู้ชายคนนั้นน่ะ
เสด็จพ่อ
ก็อยากจะมีเมียใหม่
หม่อมฉันรู้เพคะ ว่าเสด็จพ่อน่ะเหงา หม่อมฉันน่ะเป็นแค่ราชธิดา ถ้าหากแม้ว่าเสด็จพ่อน่ะ
ทำไมล่ะลูก
ต้องตาต้องใจหญิงคนใด อยากจะได้มาเป็นพระมเหสีองค์ใหม่ หม่อมฉันน่ะก็ไม่ขัดข้องนะเพคะ
นี่เดี๋ยว เจ้าพูดจริงหรือเปล่า
หม่อมฉันพูดจริงๆเพคะ เขาจะได้ดูแลเสด็จพ่อยังไงล่ะเพคะ
นี่สิธิดาของพ่อเข้าใจพ่อตลอดเวลาเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ ขุนหาร
พุทธเจ้าค่ะ
เห็นไหม ธิดาฉัน อนุญาตแล้ว ให้มีคู่ใหม่ได้ เจ้าพอจะรู้หรือไม่ ว่ามีธิดาต่างเมือง หรือว่าใครที่สวยงามเหมาะสม ที่จะมาเป็นพระมเหสีองค์ที่สองของข้า
มีสิพระเจ้าค่ะ พระองค์เป็นถึงองค์ประมุข เป็นองค์จอมเจ้าพระมหากษัตริย์ คนที่จะมาเป็นพระมเหสีได้ ก็ต้องเป็นราชธิดา ไม่เมืองใดก็เมืองหนึ่ง
<laughs> ให้มันได้อย่างนี้สิวะ แล้วเมืองไหนกันวะ
ก้าหม่อมฉันได้ข่าวมาว่า เมืองชัยบุรี มีราชธิดาที่สิริโฉมงดงามเป็นยิ่งนัก ให้นามว่า ราชธิดาเกวริน
เกวลิน เป็นราชธิดา ของชัยบุรีนะหรือ
ถูกต้องแล้วพระเจ้าค่ะ ก้าหม่อมฉันคิดว่า พระองค์ควรจะส่งราชทูตไปสู่ขอองค์หญิงเกวรินพระเจ้าค่ะ
ก็ดี ทำให้มันถูกต้องตามประเพณี เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ฉันมองไม่เห็นใครแล้วที่จะเป็นม้าเร็ว แล้วเรื่องนี้ เป็นเรื่องลับๆอย่าเพิ่งไปพูดให้ใครฟังเข้าใจหรือไม่
เข้าใจพระเจ้าค่ะ
ต้องการให้ท่านนั้น เดินทาง เข้าสู่เมืองของชัยบุรี ไปบอกกษัตริย์ชัยบุรีเลยว่า ข้าพเจ้าผู้นี้ ขอตัวเกวรินมาเป็นคู่ครอง ให้ก็เอาไม่ให้ก็เอา
ไฟรัก เฮิม เริ่มลุกโหม ไอออกหลวงจอม จดจ
จะทำชะไหนหนักใจจริงหนอ ยิ่งคิด แล้วก็ ยิ่งกุ้ม มาวัดจนจน ทน จับเจ้า ได้แต่นั่งเฝ้า ดอกฟ้า เราไร้อำนาจวาสนา ภายในอุรา ลอลุ่ม หวังได้อิงแอบอกแทบกะอัก พอพิษ ไฟ รัก มาลุม เราเองให้นามว่าออกหลนโจม ทุกวันนี้รับราชการอยู่ภายในเมืองหลวง รับใช้องค์กษัตริย์พินสุวรรณ ชีวิตทุกวันนี้ถึงเราจะน้อยด้วยศักดิ์แต่เราก็มีความจงรักภักดี พูดถึงความรักนะครับผมก็มีความรัก แอบรักองค์หญิงเกวลิน แต่ทำยังไงได้เล่าเราไม่กล้าจะบอกเป็นคำสั่งของกษัตริย์ไว้ ห้ามแอบรักองค์หญิง วันนี้ตั้งใจแล้ว9 โมงเช้าจะขึ้นเฝ้าองค์หญิงจะดีกว่า ความรักหนักใจได้แต่แอบชอบก็ชอบไปอยู่วันๆ กลัวชายคนอื่นจะมายุ่งได้แต่หึงอย่างนี้แหละ9 โมงเช้าตรงเวลา เป็นคำสั่งขององค์กษัตริย์ให้ทหารทุกคนน้อยใหญ่ขึ้นเฝ้าพระองค์ท่าน ยก10 นิ้วขึ้นพนม ก้มลงกราบ สิโร ราบกราบกาล ท่านทั้งหลายกราบผู้ชม ทั่วถิ่น ชมศิลป์ไทย ดำรงไว้ คู่บ้าน นานๆ หนูยังจน ขัดสน ขาดคน ช่วย หากท่านรวยให้หนูยืม มาใช้หนี้ จะนำเงินส่วนหนึ่ง เข้าบัญชี เพื่อจะได้ แคมรี่ เป็นของ เรา ขึ้นฟ้าองค์กษัตริย์จะดีกว่า
ยิ่งโตยิ่งสวยขึ้นทุกวันเลยนะเพคะ ไม่เสียแรงที่เลี้ยงดูมาเลย
น้ำพระ ที่นั่ง วางใน มี สตรีหมายเลขหนึ่ง ด้วยเกียรติ ศักดิ์ศรี เป็นที่รู้ซึ้ง รู้กัน ทั่วถึง ทุกท่าน เป็นยอดนารีสี ดีลก ที่ปวงพระศก แทรกซอง พระยศ เกื้อหนุน บุญสนอง ได้อยู่คู่ครอง มิ่งขวัญ แม่เนื้ออุ่น หุ่นสะอาด จุติ ในชาติราชัน
ปีนี้หนูโต เป็นสาวแล้ว รูปร่างเจวแววน่ารัก เดินไปที่ไหน ใครๆก็ทัก ว่าโน น่ารักทั้งนั้น กลัวพวกผู้ชายเจ้าชู้ จะมาหลอกกินหมู ชิ้นมัน ถวายบังคมไปคะ แหม นั่งยิ้มเล็กยิ้มน้อยอยู่นั่นแหละไปคะ
บุตรีของเสด็จพ่อเสด็จแม่ก็คือหญิงเกวลินเสด็จพ่อเสด็จแม่น่ะ รักและเอ็นดู ไม่เคยห่างตา หญิงเองก็ไม่อยากจะทำให้เสด็จพ่อและเสด็จแม่ต้องผิดหวังในตัวของหญิงเลย
ดีแล้วแหละไปคะเราเป็นลูกทำให้พ่อแม่ภูมิใจอะดีที่สุดดูอย่างหม่อมฉันสิพ่อแม่เป็นใครก็ไม่รู้ดีนะมาอยู่กับพระองค์ท่านคอยดูแลหม่อมฉันก็เลยดูแลองค์หญิงตั้งแต่แบบเบาะเลยไปคะ
ก็คนเราเกิดมาน่ะมันเลือกเกิดไม่ได้ถ้าเกิดพี่เลือกเกิดได้ก็คงจะไม่เป็นแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
ก็ถูกต้องเลยไปคะ ว่าแต่วันนี้แต่งตัวซะสวยเลยจะไปไหนหรือเปล่า
แต่ว่า ทุกๆวันนะหญิงก็ต้องขึ้นเฝ้าวันนี้ก็เช่นกันถ้าเกิดไปช้าอาจจะโดนเสด็จพ่อและเสด็จแม่ตำหนิได้
ก็ดีไปคะไปขึ้นเฝ้าตามตำแหน่งแห่งที่พระองค์ท่านจะได้ภูมิใจไปคะเชิญเสด็จไปคะองค์หญิง เดี๋ยวหม่อมฉันไปด้วย
เกวรินกุมารี เอ๋ยเป็นที่รื่นรม เหมาะสม องศางเอ๋ยธิดาสาว โลกมนุษย์สุดคะเน เอ๋ยดังลมพัด ลมสะบัด พัดโบก ตามโชคชะตา
ไปคะ ไปขึ้นเฝ้าพระบิดากัน
ณท้องพระรอง อันโอ รานณ สถานบรรจทร พร้อมยอด พระทู คู่ผู้ทร มิเคย สะท้อนสิ้นท่า
ทรงมีภาพพจน์เปลี่ยมทศพิษ ถวายชีวิตฝากไว้ เคียงข้าง สวามี จะกี่สมัย ไม่เคยหวั่นไหว ภาวะ
ความดีสืบเนื่อง เรื่องอำนาจ สมกับเป็นชาติ ชายชาญ ทุกชนบท หมู่บ้าน ทุกเหตุการณ์ เก่งกล้า พระช่วยสื่อสาร ด้านการเกษตร จนทั่วประเทศ สถาน